หัวมันจะเป็นหลักเลย เหยียบดีไกลมาตึ๊บเลย ไม่ต้องตกไกล สูง ดีไปเรื่อย ดี ตัวต่อหายจะหายแล้วนั่นดีดีมากเมื่อกี้นัดเมื่อกี้เลยแบบนั้นเมื่อกี้เลย หูแบ่งตายเหมือนกันนะอ้าวกระโหลกไปแล้วนั่นกระดูกหมดแล้วนะ ดี เอามากิน ดีโอ้ นั่นดีมาก ดีพอ ปั้ง
ปัง
พับหลังก่อน
หนึ่งปัง
ปั้งสไลด์ขาไปพับหน้า ปั้งสามแล้วนัดที่สี่มือเท้า
ครับ
เท้าชิด ปั้งคราวนี้ถ้าเราจะนอนหงาย ถ้าเราจะนอนหงายเราต้องขึ้นมา เราต้องขึ้นมาแบบนี้อย่างนี้กัดไปก่อนเอาสี่นัดพอมันลำบาก
อ๋อ หงายคือท่านี้อ๋อโอเคได้
จะได้ไหม จะได้ไหม ถ้าเราหงายกันนี้ด้วยนะ
ได้
นี่นะ
ครับ
ห้ามเอาปืนไปข้างหน้าไปข้างหน้าข้างหลังนะปืนต้องชี้ตลอดเวลานะ
ครับ ครับ
ถ้าชี้มาเราก็บอกหนีวิ่งหนีนะ
ครับ
เอาได้ไปก่อน
ได้ไปก่อนได้ไป
ได้ไปก่อนได้ไปก่อนหนึ่งนัด แล้วก็นอนหงายหนึ่งนัดหนึ่งยืนยิงหนึ่งนัดพับข้างหน้าหนึ่งนัดพับข้างหลังหนึ่งนัดนอนหงายหนึ่งนัดสี่นัดแล้วนัดสุดท้าย
นอนคว่ำนอนคว่ำ
ลุกนัดสุดท้ายมันนอนหงายแล้วนอนคว่ำมันจะมายากหน่อยเอานอนคว่ำไปข้าง
หรือคว่ำก่อนแล้วค่อยหงาย หงายสุดท้าย
เอาจากนั้นก็ได้แล้วเอานี้คว่ำหงายเลยก็ได้
เออ
ห้านัดเลยดูนะ
โอเค
ท่าทางยืนยิงหนึ่งนัด พับข้างหน้าหนึ่งนัดพับข้างหลังหนึ่งนัด เดี๋ยวพับข้างหน้าหนึ่งพับข้างหลังหนึ่งนัดพับข้างหน้าหนึ่งนัดนอนคว่ำหนึ่งนัดนอนหงายนะมันถึงจะต่อเนื่องกัน
ใช่
ดูตัวอย่างนะ
ครับ
ปั้ง
ปัง
พับข้างหน้าคืออย่างนี้นะเขาหน้าคือเขานี้นะ
ครับ
สไลด์ขานี้ไปแล้วก็ปักเขาตรงนี้พับข้างหน้าที่พับเขานี้
ครับ
ปั้งแล้วก็มือเท้า ไม่ต้องรีบ
แล้วพอหลังหายไป
ปั้ง ลุกขึ้นมาปึ๊บ โอ้เมื่อกี้เนี่ยมันต้องมีพับขาหลังด้วยไหมพับขาหลังด้วยลืมไปคนสองก็ลืมไป
ครับใช่ นะ
ยืนยิงหนึ่งนัดพับขาหน้าพับขาหลังหนึ่งนัดพับขาหน้าหนึ่งนัดนอนคว่ำหนึ่งนัดแล้วค่อยมานอนหงายหนึ่งนัด
หนึ่ง
ยืนยิงอยู่กับที่ประกอบการลดเป้าหมายยืนยิงหนึ่งนัดพับขาหลังหนึ่งนัด พับขาหน้าหนึ่งนัดนอนคว่ำหนึ่งนัดนอนหงายหนึ่งนัดลุกขึ้นยืนตรวจการปืนซ้ายขวา ready
Ready
up ปวดท้องไกลโอ้ย ready ปวดท้องไกลโอ้ถึงกระสุนบรรจุ
ยังไม่ถึงเลย ไปดูก่อนพี่เอโพ
โอ้ลืมไปพักที ลืมอ้าวปวดท้องไกล ready
เนี่ย
ดึงสไลด์ดึงสไลด์ โอเคปวดท้องไกลไว้ ปวดท้องไกลลงโอเค ready
Ready
เอาไปช่วยนิดนึงยืนยิงหนึ่งนัด
ยังมีหนึ่งนัด
พับขาหลังหนึ่งนัด
เขาขอหลังหนึ่งนัด
พับขาหน้าหนึ่งนัด
เขาขอหลังหัวหน้าหนึ่งนัด
นอนคว่ำหนึ่งนัด
นอนคว่ำหนึ่งนัด
นอนหงายหนึ่งนัด
นอนหงายหนึ่งนัด
ลุกขึ้นมายืน
ลุกขึ้นยืนตรวจการ
ตรวจการซ้ายขวา ready up
Ready up
ยืน หน้าอกโอเคพับขาหลัง หน้าอกนะทีแรกตรงต่อนะตามไปเป้าหมายเลยลงมาดี ต่อไปสไลด์ขวาตั้งขาหน้าพับขาหน้ายิง โอ้เยี่ยมนอนคว่ำใกล้ๆกันเลยตัวต่อร่างหมดเลยนะเอา ดิ ปั๊บ โอ้นอนไหนนอนไหนเอาให้ดีตัวต่ออีกแล้วหมุนตัวต่อหมดแล้ว โอ้ ลุกขึ้นยืนตรวจการสแกนปืนซ้ายขวาสแกนปืนซ้ายขวาโอเคเยี่ยมมากไปไปไปดูไปดูไปดูกด magazine ออก พับขาหลังหนึ่งนัด
พับขาหลังหนึ่งนัด
พับขาหน้าหนึ่งนัด
พับขาหน้าหนึ่งนัด
นอนคว่ำหนึ่งนัด
นอนคว่ำหนึ่งนัด
นอนหงายหนึ่งนัด
นอนหงายหนึ่งนัด
ขึ้นมาตรวจการ
ตรวจการต่อ
Ready
ready
up ตัวทำไกลไปเลยนี่ปึ้งปึ้งยืนก่อนปึ้ง
ปึ้ง
เอาหลังมาพับหลังมาพับปึ๊บปึ้ง
ปึ้ง
ลุกขึ้นยืน สไลด์ขาไปข้างนี้เอาขอเขาหน้าปักอย่างนี้แหละปึ้ง
ปึ้ง
มือยันลงไปนอนคว่ำลงไป ปึ้ง
ปึ้ง
โลตัวมาข้างหลังนอนหงายชันเข่าปืนอยู่ระหว่างขา ปึ้ง โลตัวลุกขึ้นยืนสแกนปืนซ้ายสแกนปืนขวาสองเป้าเลยอย่างนี้โอเค มากระสุน
นัด
พับขาหลังหนึ่งนัด
พับขาหลังหนึ่งนัด
พับขาหน้าหนึ่งนัด
พับขาหน้าหนึ่งนัด
นอนคว่ำหนึ่งนัด สไลด์ตัวนอนหงายหนึ่งนัด
ครับผม
เดี๋ยวดีไม่ต้องรีบ up ปึ๊บ
ปัง
ขาหลังมาซัดขาหลังมาปักขาหลัง ซัดขานี้มาซัดขานี้มา
นี่
อย่างเงี้ยไปปั้ง
ปัง
ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน
ยืน
สไลด์ขาไปข้างอย่างนั้นแหละเอาอย่างนั้นแหละปั้งมือเท้าพื้นเราต่อไปไม่ได้สี่มือเท้าพื้นเท้าชิดเท้าชิดบีบ
นี่เหรอ
ปั้ง
ปัง
ทีนี้ลอง slow ตัวขึ้นมา slow ตัวมานอนหงายลงมา กางขาออกนี่แหละนี่แหละนัดสุดท้ายเลย
นี่แหละสวยสวย
ปั้ง ลุกขึ้นยืน
สุด
ยืนบอกลุกยืนว่าสแกนไปด้วยพอลุกขึ้นมายืนปั๊บสุดท้ายนี่คือตรวจการพอลุกขึ้นมายืนปั๊บเราสแกนปืนสแกนปืนศูนย์หมดแล้วนะแต่ไม่ได้ว่าตรวจการมันให้ทำมันรอบเดียวพอให้ยืนเลย ยืนยิงหนึ่งนัดถือปืนท้าสามไว้ เป้าหมายตรงหน้าสองเป้าหมายเคลื่อนที่ไม่หยุดยิงยิงสลับซ้ายขวาซ้ายขวาจนกว่ากระสุนจะหมดปล่อยกระสุนทีละนัดไม่เอา double tap นะครับ ready ปลดห้ามไกลครับ
Ready.
โอ้ตั้งปืนขึ้นก่อนเดิน up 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 โอ้ซื้อหมดแล้วโอ้ได้หมดเลยไม่หลุดเลย ไม่หลุดเลยนะเนี่ยเฟรมนี้ไม่หลุดเลย
ยอดมาก
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ท่านั่งท่านอนท่าซ้ายหนึ่งนัด
พลิกซ้ายหนึ่งนัด
พลิกขวาหนึ่งนัด
พลิกขวาหนึ่งนัด
ready up
Ready up
ปั๊บ
ปัง
ปั๊บ
ปัง
หาย ปั๊บ
ปัง
พลิกซ้าย ปั๊บ
ปัง
พลิกขวา ปั๊บ ลุกขึ้นยืนตรวจการซ้ายขวา โอเคมากระสุนโหลดเลยตอนนี้
ยืนยิงหนึ่งนัด
พับหลังหนึ่งนัด
เอาขาหลังหนึ่งนัด
นอนหงายหนึ่งนัด
นอนหงายหนึ่งนัด
พลิกซ้ายหนึ่งนัด
ซ้ายหนึ่งนัด
พลิกขวาหนึ่งนัด
พลิกขวาหนึ่งนัด
ready up
ปัง
ปั้งพลิกเข้าข้างหลัง ปั้ง
ปัง
นอนหงาย หลังขาได้ยังมีปั้ง
ปัง
พลิกซ้ายพลิกซ้ายเอาเข่าหนีไปเอาอย่างนั้นให้เห็นศูนย์ก็แล้วกันปั้ง
ปัง
พลิกขวา ปั้ง
โหยไม่เห็น
ให้เห็นศูนย์ลุกขึ้นมายืนลุกขึ้นมายืนปั๊บสแกนปืนซ้ายขวาส่วนกลางซ้ายขวา โอเค อีกรอบเดียวให้ยิงเลยเข้าหลังหนึ่งนัด
อ๋อ ยอด
นอนหงายหนึ่งนัดสามนะพลิกซ้ายหนึ่งนัดพลิกขวาหนึ่งนัดโอเคประมาณนี้ยืนยิงหนึ่งนัดเอาเป้าเดียว
อืม
ยิงหนึ่งนัดพับขาหลังหนึ่งนัดนอนหงายหนึ่งนัดพลิกซ้ายหนึ่งนัดพลิกขวาหนึ่งนัด ready up ขึ้นเลย ปั้ง ปั้งมันก็นอนพับขานอนนี่ ปั้งพอนอนท่านี้ปั้งมันจะเป็นทาพลิกตัวเองนะพลิกนี้นะ
ค่ะ
พลิกซ้ายก่อนนี้ พลิกนี้นะให้อยู่นี่แล้วก็เล็งด้านข้างมานี่เลย
โอ้
ปั้งแล้วก็พลิกขวามาอย่างนี้
ปาด
เล็งอย่างนี้เลยเล็งศูนย์นี้เลย ขาช่วยได้เลยปั้งอย่างนี้เลย
ปาด
พอลุกขึ้นมายืนปั๊บ
หนูกำลังจะไปอยู่ที่ไหนเหรอ
พี่
ยังไงเนี่ย
อ้าวกระสุนบรรจุ ห่างไกลไว้ก่อน หาปืนหาสาม ready ปลดห่างไกล
Ready
ยืนยิงหนึ่งนัด
ยืนยิงหนึ่งนัด
พับขาหลังหนึ่งนัด
พักผ่อนหลังหนึ่งนัด
นอนหงายหนึ่งนัด
นอนหงายหนึ่งนัด
พลิกซ้ายหนึ่งนัด
พลิกซ้ายหนึ่งนัด
พลิกขวาหนึ่งนัด
พลิกขวาหนึ่งนัด
ready up ปั๊บ
Ready
พับขาหลัง ปั๊บนอนหงาย ครับโอ้พลิกซ้าย ยิงยากท่านี้ โอ้เดินอยู่ยังดำอยู่ ยังดำอยู่นะอกอยู่ โอ้ลุกขึ้นตรวจการปืนซ้ายขวา โอเคผ่าน โอ้ยไปดู อยู่ยังโอเคมากเลยถ่ายรูปเอาปืนไปถ่ายรูปใหม่อีกรอบนึงเพราะว่ากระ
อยู่ในดำหมดเลย
สุนหนาแน่นขึ้นแล้วกระสุนหนาแน่นขึ้น กระสุนหนาแน่นขึ้น
นี่ได้หนึ่ง นี่ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไอ้เจ้าไอ้เจ้า ได้นี่ครับ
ข้างละหนึ่งนัด เดี๋ยวนี้ปวดน้ำใจ ตัวนี้จับมือเดียวจับมือเดียวจับมือเดียว อย่างนี้อัพมือขวาขึ้นเลย ตั้งปืนขึ้นยิงเล็งก็ยิงเลย สลับมือซ้าย
โอ้ยไม่เคยเลยนะ
ยิง เอาเห็นไหมยังแม่นอยู่นั่นเนี่ยมือขวาไปหน้าอกมือขวากำมือสลับกันยืนกำไปหน้าอกนี้ ครับสลับกำไปหน้าอกกำไปหน้าอกเอาให้หมด โอ้ ยังอยู่ในเฟรมหมดเลย ไปถ่ายรูปไปที่ระลึกไปที่ระลึกฝากยิงปืนดีมาก ไม่หลุดดำเลย
ยิงปืนมือซ้ายครั้งแรก
เอาไปให้สุมาลีดู
โอ้ย
เดี๋ยวจะหาว่ายิงปืนไม่เป็นเลยต้องหา
เห็นท่ายิงก็รู้แล้ว
โดโซ
กูฝึกมาดี อืมโอเคครับสุดยอดมาก
เดี๋ยวผมขอเขาเปลี่ยนหน่อยเขาเปลี่ยนด้วย
ไม่มีหลุดเลย
ครับ
เขาเปลี่ยนด้วย นั้นไม่มีไฟเพราะว่าไม่มีแบตเตอรี่ไม่ผ่านนี้เฉยมองผ่านนี้
แบบนี้
เป้าหมายตรงหน้าครับเดินเป้าหมายตรงหน้าเคลื่อนที่ไม่หยุดยิงเทโหลด
ไม่
double tap ตึ๊บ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  go เดิน up ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ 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 ตึ๊บตึ๊บตึ๊บจนหมดเลย โอเคปลดแมกกาซีนออกเอาปืนไปโชว์ตรงนู้น เอาหันหน้ามาให้หน่อย เดี๋ยว เห็นไหมได้อยู่
หัวครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ่ายรูปเป็นธรรมดาก่อนถ่ายรูป
หัวหายไปแล้วมั้ง
หัวหายแล้ว
อันนี้ โอเคศูนย์บรรกระสุนบรรจุ
บรรจุ
กระสุนบรรจุ ดึงสไลด์ดึงสไลด์ไว้เรื่อยๆอยู่เพิ่ง
ค้าง ค้าง
ฉะนั้น
ครับ
จับปืนไว้จับไว้จับไว้นะจับไว้จับไว้จับไว้นะเดี๋ยวจะตบ
หนูจับนี่นะ
จับไหนพี่
ให้ตั้งมือขึ้นตั้งมือขึ้นนะจะตบให้ โอ้เดี๋ยวมันติดขัดเอาไหมเอาไหมเห็นไหม ถ้าใส่แว่นไม่เห็น
แล้วแต่แว่นไม่เห็นเพราะว่าแว่นหนูมืดมาก
งั้นไม่ต้องใส่ก็ได้นะเอาไปเอาไปเอาไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่
ขอยืมแว่นหน่อย ยืมแว่น
กระสุนบรรจุ ดึงสไลด์ เมื่อกี้ดึงมา
ดึงสุดแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวมันเหมือนไม่สนิทเท่าไหร่นะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะพอได้อยู่พอได้เนาะ โอเค เป้าหมายตรงหน้า ยิงเพื่อความคุ้นเคยเพจ5 นัดติดต่อ ready กดทำไกล
กดแล้วครับ
up เป้ง เป้งเปล่าวะ เป้งนิ่งอยู่เนาะนิ่งนิ่งอยู่ ยิงก็จะหมด เอาโดนอยู่นี่ว่าเป้งเป้งอยู่โอเค
เป็นทุกอันครับ
เป้งทุกนัดอยู่ได้ทุกนัดอยู่ครับ เอาใหม่ย้อนเพราะว่าเมื่อกี้มันดึงไม่สุด
ค่ะ
มันดึงไม่สุดนะ ดึงไม่สุด ดึงแรงหน่อยเพราะ